ดันได้ดันได้ปกติมันดอน
ครับ
ดันมันลงลุ่มไป
อ่า สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถฉีดยาดันเลนกันหน่อย นี่ ใช้ใช้งานได้จริงครับ ดัดแปลง เอามาดันเลนครับ อ่าใครสนใจรถฉีดยาสามระบบนะครับ อู่ช่างอาร์ตนะครับอเจริญการช่างครับ อยู่ที่ อ่าโซนวัดจระเข้ไร่เนาะ รู้ๆกันครับ งานโชว์กันบ่อย นี่วันนี้พามาชมครับ รถฉีดยาดันเลนกันหน่อย ดัดแปลงครับ เอามาใช้งานครับ นี่เป็นไง โอ้ ใครสนใจก็เดี๋ยวให้ช่างอาร์ตดัดแปลงให้นะท่านผู้ชม นี่ดันเลน โอ้ไปได้สบายเลย ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ยี่สิบแปดแรงครับยี่สิบแปดแรงม้า เป็นรถของทางอู่ครับ ดันลงพื้นที่ลุ่มเลย พื้นที่ต่ำๆครับ โอ้ คันนี้ท่อเขานี่ยาวได้ใจจริง โครงสร้างตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับ รุ่นใหม่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ใช้โครงสร้างเป็นสแตนเลสทั้งคันครับ ใครสนใจรถฉีดยาหว่านข้าวตัดใบข้าวนะครับ สิบเอ็ดใบ รถตัด จะมีสิบเอ็ดใบและสิบสองใบนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ อ่า แวะมาเล่นที่อู่ช่างอาร์ตครับนี่ เจ้าของ อ่า ใช้งานได้จริงครับ มีหลายสเปคนะ อยากได้สเปคไหนก็ลองโทรมาคุยได้ คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไป
แต่นั่งแบบ แต่รถตีก็มีเนี่ย เป็นล่าง มันต่อ เป็นล่าง
ครับก็ฝากไว้ด้วยครับ ใครสนใจรถฉีดยาสามระบบนะครับ อ.เจริญการช่างครับ อู่ช่างอาร์ตครับ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อยู่แถวแถววัดจระเข้ไร่นะครับ อันนี้ดัดแปลงเอามาดันเลนนะ ใช้งานให้คุ้มครับ มีรถ สามารถตัดใบข้าวหว่านข้าว ฉีดยานะครับ สนใจติดต่อมาได้เลย สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ